สวัสดีครับพี่เอลซ่า
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับนะฮะแล้วก็หลายคนทายชื่อมาครับไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
เขาทายชื่ออะไรกันเหรอคะ
ทายมีทายชื่อ น้องคนที่อยู่อะไรกระปุกด้วยนะฮะทายชื่อพี่วิเวียนมาด้วย ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
อืพี่วิเวียนเขาไม่ค่อยมาได้ไม่ได้มาเล่าในรายการนี้ไม่ใช่เหรอคุณนัทเขาอยู่เออไม่เคยเห็นเขามาเล่าในรายการนี้นี่
อ๋อ เออใช่นะเออใช่นะเล่าป่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกันน่าจะเล่ามั้งเคยเล่าฮะ
อืม เอาเคยด้วยเหรอคะ
เคยครับเคยครับ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เออ ไม่คุ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะในการแข่งขันผีไม่มีน้ำรอบ8คนสุดท้ายวันนี้มาถึงคนที่7แล้วฮะพี่เอลซ่ามากับเรื่องที่มีชื่อว่านางงามไสยดำถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อกิฟต์นะคะ
อือฮึ
กิฟต์เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเดินสายประกวดนางงามในเวทีต่างๆแทบจะทุกเวทีเลย